พณท่านนายฟรังก์ วอลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินในโอกาสวันเอกภาพเยอรมัน ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์ฉันมิตรมาอย่างมั่นคงยาวนานข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันให้เข้มแข็งเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พณท่านนายมุนแจอินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มั่นคงระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้งอกงามเพิ่มพูนต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางกอบการวัฒนวรางกูลประธานคณะกรรมการฝ่ายประเทศไทยของการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลกนำคณะกรรมการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลกฝ่ายสากลและฝ่ายประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลผู้นำสตรีโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับขอพระราชทานพระราชานุญาตจารึกพระนามในหอเกียรติยศณที่ทำการสถาบันวิจัยและศึกษาศาสตร์ระดับโลกในสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางไอรีนนาทิวิเดตประธานการประชุมฝ่ายต่างประเทศถวายสดุดีผ่านทางวิดีทัศน์เนื่องจากไม่สามารถเดินทางมาด้วยตนเองได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทั้งนี้สถาบันวิจัยและศึกษาศาสตร์ระดับโลกผู้ก่อตั้งการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลกได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลดังกล่าวโดยทรงเป็นแบบอย่างของสตรีที่เปี่ยมไปด้วยพระอัจฉริยภาพความรู้ศาสตร์วิชาแขนงต่างๆทรงเสียสละทุ่มเทพระพละกำลังและพระปรีชาสามารถเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรไทยและประชาชาติทั้งมวล ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครโดยมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางพิชยาเมืองเนารองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางสุฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ส่งตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพานุวิทย์อุปปิงและนางสาวอธิชารักษาลิขิตเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็ม บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารอรรถพลพลายชนะกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถสับเปลี่ยนกำลังพลของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าที่บริเวณถนนหลวงหมายเลขสี่สิบสามหมู่ที่สี่ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตำบลเขาต่อ อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของพลทหารอรรถพลอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้วัดป่าบ้านตาดก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จากการบริจาคที่ดินของชาวบ้านและได้นิมนต์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมาจำพรรษาเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยสิบสาม ให้ชื่อทางการว่าวัดเกศรศิลคุณ ซึ่งหลวงตาพระมหาบัวอดีตเจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีความสงบเรียบง่าย ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และยังเป็นสถานที่พึ่งพิงของสัตว์หลายชนิด เช่น ไก่ป่า กระรอก กระแต กระต่าย เต่า และนกนานาพันธุ์ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงตาพระมหาบัวยังได้มีบทบาทอย่างยิ่งในการใช้ธรรมะในการช่วยเหลือวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ในรูปแบบดำเนินการทอดผ้าป่าทองคำและเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ภายใต้ชื่อโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เพื่อใช้เป็นทุนสำรองของประเทศไทย หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้วัดเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น มีผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ดินถวายให้สร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้น ซึ่งปัจจุบันวัดเกศรศิลคุณมีเนื้อที่เกือบ สามร้อย ไร่ มีพระอธิการสุธรรมสุธรรมโม ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา สามสิบแปด รูป และสามเณรหนึ่งรูป